ครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ ตาน้อยครับ ครับ เดี๋ยวไปหาผักต้มจิ้มตอนค่ำครับ <laughs> ไปเข้ม ไป ไปหาผักจิ้มตอนค่ำ มายืนอ้าปากอยู่ทำไมไหน ลิ้นดำ เขาว่าหมาลิ้นดำมันหมานเลยเข้ม มันดำมากไหมไหนลองมาดูดิ เออ กกลิ้นดำมากอยู่เนาะ หมานนี่ดอกเนาะ หมานไก่ย่างเนาะ ไก่ย่างนี่หมานจริงๆ หมานไหมเนี่ย ก็หมานเลย กกลิ้นดำนี่ก็หมานเลยเข้ม เอาแต่แทะกับกระรอกนี่ เป็นไรหลง หึ หลง อะไร หนูนี่ อะไร หึ ไอ้หลงลิ้นไม่ดำ แต่แมวตายหลายตัวแล้ว ติดไหมน่ะ น่าจะติดอยู่แล้วครับ โดนฝนก็สดชื่นหน่อยนึงครับ ลำไย อาจจะพอได้กินอยู่ ใบหูเสือโคตรงามเลย ต้มอึ่งต้มกบ นี่แต่ละยอด หอม ต้นนี้ดีมาก ลำไย ได้กินนี่แล้วครับต้นนี้ สวยงาม ต้นนี้ก็อุดมสมบูรณ์นี่ครับ เริ่มติดหน่วยละ นี่ครับ อยู่หน้าบ้านไม่ต้องไปเก็บไปไหนไกล แป้นพิจิตร อย่างมากดก อันนี้เก็บแล้ว ไปกินฮอดกรุงเทพฯ กรุงไทย มะยงชิด กระท่อมโดนไก่กิน ไก่เก่งใหญ่แล้วครับ ไก่ ทุเรียนเหลือแต่ใบ ไก่กินหมด เหลือแต่ต้น หายากอยู่แล้วครับ นี่ครับ ได้จิ้มอยู่ กระเจียวนะครับ เจียวพวกนี้ไม่หืนนะครับ นี่ครับ หน่อกำลังงอกเต็มเลยครับ นี่ครับ <laughs> ไก่กินแล้ว ดอกมันไก่กินแล้วครับ นะครับ เอาไปจิ้มผัก เดี๋ยวเขาก็ออกหน่ออีกครับ แล้วแลงแล้วครับ นั่งแลบลิ้นอยู่ไร โอ้ ไม่ไหวเลยเต็ม โอเค ใบชะพลูครับ แล้วก็ล้างอีกทีนึง แล้วต้มจิ้มนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ผักเลาะบ้านครับ <laughs> มีอะไรก็เก็บๆ ไปนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องเกษตรข้างบ้าน channel ตาน้อยด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ